สวัสดีครับแฟนคลับ RILON ทุกท่าน วันนี้พบกับอีกหนึ่งบริการพิเศษจากทางเรา คือบริการสอนการใช้งานแบบจัดเต็ม โดยใครที่สนใจอยากศึกษาหรือกำลังมองหาเครื่องเชื่อม ที่เหมาะกับงานของตัวเอง ที่นี่ของเรามีให้ครบครับ โดยลูกค้าสามารถนำชิ้นงานจริงของตัวเองมาทดลองเชื่อมได้เลยครับ เพราะที่ร้านเรามีห้องทดลอง พร้อมเครื่องเชื่อมครบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเชื่อม อาร์ค เครื่องเชื่อมไฟฟ้า TIG เครื่องเชื่อมอาร์กอน MIG เครื่องเชื่อม CO2 คัต เครื่องตัดพลาสมา หรือเครื่องเชื่อมเลเซอร์ ก็จะมีช่างมืออาชีพคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ และที่สำคัญเรามีบริการหลังการขายแบบครบวงจรครับ 1. ฟรีค่าเปิดเครื่องตลอดอายุการใช้งาน 2. นำเครื่องมาตรวจเช็คก็สามารถรอรับกลับได้เลย โดยระหว่างรอเรายังมีห้องรับรองลูกค้าไว้ให้นั่งพักพร้อมบริการเครื่องดื่มเย็นๆอีกด้วยครับ 3. มั่นใจได้กับอะไหล่แท้จากโรงงานโดยตรง พร้อมคุณภาพเกรดพรีเมียมที่เหมาะกับงานอุตสาหกรรมทุกประเภท สุดท้ายนี้อยากรู้ว่าเครื่องไหนเหมาะกับงานของคุณ แนะนำให้มาลองสัมผัสประสบการณ์เชื่อมจริง กับทีมช่างคุณภาพระดับมืออาชีพ พร้อมบริการครบทุกขั้นตอนที่ศูนย์บริการ RILON ไทยแลนด์หรือ Worachart Group พิมพ์ RILON ไทยแลนด์ใน Google Map เพื่อค้นหาได้เลย หรือโทร 0959619990 10816945000 หรือเบอร์ 0816977000 แล้วพบกันที่ศูนย์บริการ RILON ไทยแลนด์หรือ Worachart Group ครับ